The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน อื้อหือขาวจั๊วะ <laughs> ตู้ดีตู้เนี่ย ขาวไปทั้งทั้งจอ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
วันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มตู้ festival เรียกว่าตู้ fest ได้ไหมมันไม่ใช่ตู้ fest อ่ะมันคือตู้ summer ก็คือเป็นอีเวนต์ summer ในตอนนี้เลยนะกับอาเจ้ อาเจ้เฟรย่าของเราเนี่ยเทพีแห่งความงามเฟรย่าภวังค์ฤดูร้อนไงคือของดี ผมอยู่ในภวังค์แล้วนะ <laughs> พอกันเดี๋ยว YouTube แบบจ้องจะเล่นคุณ โอเคมาทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเจ๊กันนะอ่ะไปดูตู้นะไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้เราจะมาเปิดสามร้อยเพชรแล้วกันเพราะว่าใน patch หน้าเนี่ยตัว fest จะเข้าแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเป็นตัวอะไรแต่ตอนเนี้ยคือ patch เนี่ยจะมีอาเจเฟย่าเข้าแล้วก็มีป๋า แอล อาร์ เข้าซึ่งป๋า แอล อาร์ เนี่ยผมว่าอีกนานเลยกว่าจะได้เล่น <laughs> เพราะว่า มันต้องใช้ของเยอะซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับเมลิโอดัส แอล อาร์ เท่าไหร่เห็นไหมก็ประมาณนั้นแหละนะใครที่รอก็รอติดตามกันได้นะ
Okay.
วันนี้เราจะมาเปิดสามร้อยเพชรกับตั๋วสิบใบมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะขอให้มันออกสามร้อยเพชรเถอะเจ๊ผมขอแค่นี้แหละไม่ขออะไรเยอะแต่ถ้าเกินสามร้อยเพชรเนี่ยผมจะเปิดจนกว่าจะได้แล้วกันถ้าได้ก็จะหยุดนะแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยโอ้โหหยาบแล้ว
Please.
หกร้อยเพชรนี่คือมันเยอะมากนะทุกคนนะ แต่ถ้าสามร้อยเพชรได้เนี่ยมันจะดีนะไปดูอัตรา rate ของตู้นี้กันโอ้โหทุกคนยังมีตัวละครหญิงมากมายเลยนะครับทุกตัวแบบเป็น summer หมดเลยนะอีเวนต์เนี่ยแทบจะ summer ทั้งหมดเลยปะจะมีคริสต์มาสปนมาหนึ่งตัวนะครับมาอีฟนะลิสแล้วก็มีเป็นลิเลียคริสต์มาสส่วนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็น summer นะแล้วก็ <laughs> มาจากไหนวะ เอสกอนอ ป๋าป๋ามาจากไหนเนี่ยป๋าจะเปิดฮาเลมในตู้นี่เลยคืออย่าออกนะป๋า <laughs> ผมขอแค่นี้แหละไม่ขออะไรก็คือทุกตัวเนี่ยตัวละครหญิงเนี่ยแทบทุกตัวเนี่ยได้หมดเลยเพราะว่า ulti ยังไม่ตันแต่คือป๋าเนี่ย
Yeah, boy.
<laughs>
บอกตรงๆนะ
เราจะไปลุยกันดีกว่าเอาตั๋วฟรีกันก่อนนะผมไม่รู้ว่าเจ๊เก่งหรือเปล่าไม่ดู skill ด้วยคือเห็นแค่อาเจ้ตัวใหม่เนี่ยเราก็ไม่พลาดแล้วขาวขนาดนี้
ทั้งวันเลยวันเนี้ย
มา ไปเปิดกันดีกว่าก็หนึ่งตูมไปเลยตั๋วสิบใบ หนึ่งตูมมาถึงยังไง มีหมู่ฮอกด้วยโอ้โหเสียงดังเกินเกม ขอปรับเสียงเกมแป๊บหนึ่งเนี่ย จะเสียงจะดังไปไหนอะโอ้โดนต่อยด้วย <laughs> อย่างชอบ โอเค โปรยเกลือไปเรียบร้อยหนึ่งตูมขำๆจริงๆมันไม่ใช่ตั๋วฟรีหรอกมันก็คือตั๋วที่เสียตังค์นั่นแหละแต่ว่าสามร้อยเพชรเนี่ยของจริงตูมที่สองนะทุกคนเนี่ยไปผมตูมที่สองกับสามร้อยเพชรแบบเอาจริงเฮ้ยมืดนานมืดนานอย่างนี้มาหรือเปล่าอ่าดาวตกมาด้วยเจ๊ผมหวังคาดหวังผมคาดหวังก็สะท้อนกลับไปสิ มานะชีวิตจริงแบบตูเกลือมาแล้วในเกมคงไม่เกลือหรอกใช่ไหมเย้เราต้องไม่เกลือใช่ไหมไปให้ก็หลุดหลุดปื๊ดไปหนึ่งทีไงทะลุหน่อยเอ้ยเสมอเสมอก็เอสนามาอยู่โอกาสมาอาเจอาเจเฟย่าต้องมา มาตัวเดียวด้วย อาเจหรือเปล่า เอส อาร์ ตัวแรกก็เป็นเจลิโกน ตัวที่สองไซมอนตอนนี้เราน่าจะ skip รัวๆเลยนะครับเราแบบกดรัวๆเนาะเป็น R ก็เป็นรุ่น อ่าฮิวโกน แล้วก็กีล่ากีล่าแล้วจะ เอส อาร์ อีกตัวหนึ่ง เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งก็เป็นไวท์ไฮไงควงธนูโชว์ แล้วก็ตัวนี้แหละเจ เจ เจเมอร์เจเมอร์ซัมเมอร์มา โอเค เมอร์ลินไง Lady on the Beach ไงเจเมอร์ซัมเมอร์มาโอเคถือว่าได้ถือว่าได้โอเคเปิดสองตุ่มแรกเราก็ถือว่าดี นี่ถือว่าดี เอส อาร์ อย่างน้อยก็ออกถือว่าดีมาตุ่มที่สาม ไปผมตุ่มที่สามไงมืดนานอีกแล้วแต่ว่ารอบนี้มีหมูฮอกมีหมูฮอกท้องฟ้ามืดแล้วก็ skip แดงด้วยยังไงครับ ขอแค่ไม่โดนต่อยพอเออตูมที่สี่ ไปเลยครับผมตูมที่สี่มาว่าไงมืดตึบกระพริบตาโชว์ไปหนึ่ง step เมดูดัสบอกโชว์กล้ามหนึ่งทีแล้วก็สะท้อนโชว์เลยมืดตึบไงรู้จักความมืดมิดหรือเปล่ามืดมิดเหมือนดวงผมไหมวันนี้ก็ไม่ใช่วันนี้คือผมรู้สึกได้ว่าวันนี้มานะเจคือเจต้องมามาอยู่แล้วแหละ <laughs> คือถ้าไม่มาเนี่ยยังไงก็หกร้อยอยู่แล้วแหละ แต่ขอ ขอให้มาก่อนสามร้อยเพชรได้ไหม ไม่ขออะไรเลยคลิปเนี้ยคือผมอยากให้มาก่อนสามร้อยเราจะได้จบที่สามร้อยสิบตุ่มแต่ถ้ามันเกินเนี่ยมันจะหยาบ มาไทซูหัวล้อโชว์อย่างนี้ก็ต้องมาแล้วหรือเปล่า อ่าตัวที่สามฮิวโกนตัวที่สี่ เออยังอีกเหรอยังอีกเหรอไทซูหัวล้อโชว์ยาวๆตัวที่ห้านี่แหละ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ เอ อวาเลนตี ชุด summer สาวสาว สาวสาวๆทุกตัวแบบงานดีทุกตัว ขาวทุกตัว หมายถึงเสื้อนะ skip เลย ได้เป็นวาเลนตีฟ้ามาเนี่ยเอาไปอัพ ulti นะ มาตูมที่ห้า ไปครับผม มีหมู่ฮอก มีหมู่ฮอกเฮ้ยแต่ว่าดาบลอสเวนว่ะดาบลอสเวนแปลงร่างสามด้วยอ่า ผมว่ามาสองตัว มาสองตัวขึ้นไป สะท้อนกลับไปได้โชว์หน่อย ท้องฟ้าสว่างด้วย ควงดาบเล่นโชว์ไปหนึ่ง step ก็ลูดไปสิครับแต่ว่าดึงเลยเสียดายไม่ใช่สีลุงนะแต่โดนหน้าหรือเปล่าไม่โดนหน้าแน่นอนเพราะว่าฟูเคาต้าไงล่ะ ฟูเคาต้า เออ หน้าไม่ ขอสองตัวขึ้นไปสองตัวขึ้นไปมาตัวเดียวตัวแรกด้วย ตัวแรกด้วยอาเจ อาเจ โอ้โหเบิ่มเบิ่มคือลือ ได้เป็นตัวลิเลียไงลิเลียตัวนี้ ulti เต็มหรือยังวะน่าจะเต็มแล้วนะ อืมแต่คือแบบ อะไรมันจะขนาดนั้นนะ มันต้องมาอีกดิมันต้องเปลี่ยนสีอีกหรือเปล่าโกเทอร์ เอสอาร์มันต้องเปลี่ยนสีอีกหรือเปล่า ก็คือเมื่อกี้ส่งมาสองตัวนะแชมเปี้ยนไทซูไง ว่าไงจูโด เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งมันอยู่ตัวไหนวะ ไหนลอง skip ดิ skip หน่อยโอ้ มาตัวเดียว ตูมที่หกไป ขอเบิ่มเบิ่มได้ไหม เฮ้ยรอบนี้มาอีกหรือเปล่า skip แดงไม่หมูฮอก ท้องฟ้ามืดขอแค่ไม่โดนต่อยพอจบเจ้าจบเจ้า <laughs> What มาตูมที่เจ็ดเลขเจ็ดนำโชคไงรู้จักเลขเจ็ดนำโชคไหมคือผมชอบเลขเจ็ดมากๆมาผมเลขเจ็ดนำโชค อ่าผมว่ามันมา มันมาชัวร์ <laughs> แปลงร่างสาม บอกเลยเลขเจ็ดนำโชค มาครับ ผมรู้สึกได้ ว่าเจ๊มันต้องมาในตูมนี้ นะผมรู้สึกได้เอ๊ดึงเลยเป็นสีลุงไป เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ อาเจอาเจเฟย่า คือต้องมาแล้วหรือเปล่าอืม ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้เนี่ยมาตัวเดียว มา เอส อาร์ ตัวแรกเกียนมอที่เหลือน่าจะเป็น R จนถึง เอส อาร์ เลยปะใช่ไหม จูโด ตัวที่สองก็จูโดอีกแล้ว ตัวที่สามอาริโอนี่ตัวที่สี่ลุงทวีโก้ลุงตู่ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าก็เป็น R ตัวที่หกปะกรอกิอุส ตัวที่หกอ่ะยัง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 ไม่ออกยังไม่ออกลุงตู่มาแล้วรัวตัวที่เจ็ด นี่แหละเลขเจ็ดนำโชค <laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอ โอ้โห ได้อิสติน ชุดว่ายน้ำคือตอนแรกเห็นขาวๆเหมือนกันนึกว่าเป็นเฟย่าตอนแรกอุตส่าห์แบบตูมที่เจ็ดสนาออกแล้วก็ออกตัวที่เจ็ดแต่ไม่ใช่เฟย่าเป็นน้องอิสติน นี่ก็เป็นเฟย่า skip เลยจังหวะนี้ เฮ้ยแต่ก็มาอยู่มันก็แบบมาเฉียวๆ <laughs> รู้จักมาเฉียวๆไหม มันไม่ออกไงแบบเฉียวไปเฉียวมาไงตูมที่แปด มาหน่อยมาหน่อยตูมที่แปด โอ้โหต้องฟ้าสว่างอีกแล้ว ไม่ดาบไม่หักด้วยดาบไม่หักอย่างนี้ก็ยังไงโดนต่อยโชว์ไป skip เรียบร้อย นี่คือ ตูมที่เกลือสุดแล้ว เกียนโม เอส อาร์ แล้วก็ อาร์ เนี่ยมาตูมที่เก้ามาครับผม skip แดงเฮ้ยดาวตก ดาวตกด้วยแปลงร่างสาม มาดาวตกแปลงร่างสามมามา มาสะท้อนโชว์ไปหนึ่ง step ท้วน ควงดาบด้วย มาจริงผมว่ามาอีกสอง ถ้ามาอีกสองมันจะดีมากนะเพราะว่าดูทรงและน่าจะมาสองตัวขึ้นไปนี่ไงดึงเลยเป็นสี่ลุง สองตัวขึ้นไป เออเออ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า อย่างนี้ต้องมาสองแล้วมาสองตัวตัวแรกก็เป็น เอส อาร์ เลย ต้องมีเปลี่ยนสีบ้างแล้วแหละอืมตุ่มเนี่ย มา อาร์ รัวๆเราข้ามเลยนะครับ อาร์ นี่คือเราข้ามไปเลยนะทุกคน ต้องมีเปลี่ยนสีบ้างแล้วแหละทรงนี้ รู้สึกได้รู้สึกได้ว่าต้องมีเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีหรือเปล่าอาริโอนี่ ว่าไงเพื่อนเปลี่ยนสีเปล่าไม่เปลี่ยนสีด้วย เอส อาร์ โกเทอร์ แล้วก็แล้วก็ เอส อาร์ เอส อาร์ โอ้โห วาเลนตี นอนนอนจะมาบ่อยๆอ่ะคือแบบชุด summer นี่คือผมขอแค่อย่างละตัวพอแล้วจะออกมาทำไมแบบบ่อยๆ เปลี่ยนสีเปล่าไม่เป็นสีจริงเหรอ เฮาเซอร์อีกตัวหนึ่งป่ะ เอส อาร์ ไม่ใช่แล้ว skip เลยโอ้ยมาตูมที่สิบวะตูมที่สิบอย่าให้เราต้องเกลือแยะ ตูมที่สิบว่าไงเฮ้ยป๋ามาป๋ามางี้สองตัวสองตัวมาสองตัวมาแล้วสองตัวมาแล้วสามตัวหรือเปล่า skip แดงมีป่าด้วยแปลงร่างสามอีกต่างหากเอาหน่อยเอาหน่อยดาบเหล็กด้วยเออขอขอรูดปืนสีสีลุง สีลุงนั่นแหละครับ คุยกันได้หน่อยแย้คุยกันได้หน่อยป๋าป๋ามาช่วยหน่อย มานี่ เวลสัน นี่เป็นไงล่ะ หน้าไม่ หน้าไม่ ระเบิดทั้งตัวสามตัวเบ้า สามตัวหรือเปล่า เอส อาร์ เปลี่ยนสีไหมไหม อาร์ ตัวแรกก็เกลือไปไว้ไฮ เอส อาร์ ตัวที่สอง กีล่า เอส อาร์ อ่ะเป็น R แล้วโอเคก็เป็นจูโด แล้วก็แล้วก็ เอส อาร์ ตัวแรก เอส อาร์ ตัวแรกโอ้โห คือเกินโปเลนตีอีกแล้วเออ โอ้โห ลุงตู่ลุงตู่มาแล้วก็ ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงอีกมามัส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ตัวที่สอง เรียบร้อยดูทุกคนเป็นไง ข่าวจั่วเทพีแห่งความงามเฟรย่าผวังฤดูร้อนยังเอาได้มาเรียบร้อยเลยทุกคนเนี่ยจบเจ้าปิดฉากสวยๆหน่อยเป็นไงตูมที่สิบปิดฉากสวยๆอาเจ้ไหนดูดิดู skill ได้ไหมอ๋อเป็นจอกเกราะหูแรงเหมือนกันนะเนี่ยจอกเกราะเดี่ยวนี่แรงมากนะทุกคนนะ skill นะแล้วก็ไม่สนต้านคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยโอ้โห เพิ่ม damage critical สองเท่านะเฮ้ย ไอ้ skill นี้คล้ายๆกับไอ้ skill ของลอสเวนปะไอ้เพิ่ม critical เนี่ยแต่ไม่ใช่เนาะไม่เหมือนกัน ulti ก็บึงพิษโอ้โหเอาเรื่อง ผมบอกแล้วว่าคนมันจะมาดวงมันจะมามันก็มาความรู้สึกผมเนี่ยวันเนี้ยมันบอกว่าดวงวันเนี้ย ต้องเจ๊เนี่ยเท่านั้นโนหนึ่งเลยในดวงวันนี้คือแบบโนหนึ่งเลยคือต้องมาแน่ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะหรอกว่าแบบผมก็ดวงเทพระดับหนึ่งอ่ะเป็นคนดวงเทพระดับหนึ่งอ่ะทุกคนนะครับก็ไม่อยากจะพูดเยอะก็โอเคเรียบร้อยนะครับได้มาหนึ่งตัวนะเฟย่านะเทพีแห่งความงามไง แล้วก็การันตีเนี่ยเป็น เอส อาร์ อยู่ที่ สิบหกจุดหกหกหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ความรู้สึกแบบดวงมันมาแล้วอะคือดวงมันมาแล้วอะ เอส อาร์ การันตีเนี่ยต้องเป็นอาเจ้สักตัวหนึ่งไหมขอ ulti สองไหมนะก่อนที่เราจะไปเล่นอาเจ้กันขอ ulti สอง ป่ะเออเมอร์ลิน เป็นเมอร์ลินตัวแรกที่ได้มาตอนเปิดคลิปแล้วก็ได้ตอนปิดคลิปด้วยโอเคทุกคนเนี่ยไปดูผลงานเนี่ยไปดูผลงานหน่อย ไหนดูซิอาเจ้ อาเจ้ของเรา งานโคตรดีนี่ไงแต่ตั้งเป็น leader เลยคือของดี ขาวขาว โอ้โหโอเค นี่คงเป็นชุด ยู อาร์ ของเจ้เขา ไม่ไม่น่าจะ เอส อาร์ น่าจะดีกว่า
คือลือน่ะ
โอเคทุกคนเนี่ยวันนี้ก็ไม่เกลือนะเปิดไปสิบตูมคือได้ตูมที่สิบเลยคือขนลุกเลยเมื่อกี้คือแบบไม่ใช่ขนลุกเพราะแบบได้นะขนลุกว่าตูจะเกลือหรือเปล่าเกินสิบหรือเปล่า มันไม่เกินไง ไว้รอติดตามคลิป PVP ของอาเจ้เขาได้นะ คือผมพร้อมมากๆ คือผมพร้อมที่เอาอาเจ้เนี่ยไปอาละวาดมากๆ ไหนดู art ดิ art ก็ยังดูไม่ได้เนาะ เพราะว่าแบบเราต้องทำค่าหัวใจของอาเจ้เนี่ยให้ถึง สี่ ก่อนนะ ไม่ถึง สี่ ถึงถึงหนึ่งดิ ถึงหนึ่งก่อน โอเค ทุกคน วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับกับอาเจ้เฟย่านะ ใครที่คิดว่าพี่แบบเกลือแล้วเนี่ยแล้ว แล้วก็แบบผิดหวังว่าพี่ดวงเทพเกินอ่ะวันเนี้ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเกมเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาท เพื่อไม่พลาดคลิปเจ็ดบาทของผมนะครับในช่อง ไว้เจอกันนะในคลิปหน้ากับคลิป PVP ของเจ็ดบาท สวัสดีผม